ภาพประชาชนที่บันทึกนาทีที่ผู้คนในห้างสรรพสินค้าต้องก้มตัวลงต่ำบ้างก็มุดหลบใต้โต๊ะในร้านอาหารขณะที่เจ้าหน้าที่ห้างสรรพสินค้าต้องเลื่อนประตูปิดทางเข้าออกเพื่อความปลอดภัยถูกเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ภายหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนอย่างมากถึงพฤติกรรมการทะเลาะวิวาทซ้ำซากของนักศึกษาทั้งสองสถาบันโดยที่ทางสถาบันและเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ได้เลยค่ะ
ส่งผลมากเลยครับอยากให้แก้ตรงนี้ด้วย เพราะว่านักท่องเที่ยวต้องระวังใช่ไหมเราต้องคอยระวังเกิดเขาใช้ปืนใช้แบบ ไม่ค่อย ใช้ปืนหรือว่าใช้จะใช้ ค้อนใช้มีดไม่เท่าไหร่แต่ปืนนะครับมันอันตรายใช่ไหมนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวอย่างนี้ต้องวิ่งนะเมื่อวานเห็นวิ่งวิ่งกระจายเข้าในรถไฟฟ้าเลย มันเป็นอยู่ตรงลานในลานบัวเขาเรียกลานบัวนะ นั่นแหละ
เขาวิ่งแตกตื่นกันออกมาเลย
ใช่ ต่างคนต่างวิ่งหนีเนาะต้องระวังอ่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวจากทั้งสองสถาบันนั้นทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายได้ออกประกาศในนามคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์เรื่องงดการเรียนการสอนและการสอบภายในเขตพื้นที่อุเทนถวายโดยระบุให้งดจัดการเรียนการสอนและการสอบแก่นักศึกษาทุกระดับชั้นและทุกชั้นปีภายในเขตพื้นที่อุเทนถวายตั้งแต่วันอังคารที่ 9 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคมและไม่อนุญาตให้นักศึกษาเข้าเขตพื้นที่อุเทนถวายโดยเด็ดขาดหากฝ่าฝืนก็จะดำเนินการตามระเบียบของมหาวิทยาลัยค่ะ ขณะที่ทางสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันก็ได้ประกาศห้ามนักศึกษาทุกหลักสูตรและก็ทุกชั้นปีเข้าพื้นที่สถาบันโดยเด็ดขาดตั้งแต่วันอังคารที่ 9 มกราคมไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์หากนักศึกษาผู้ใดฝ่าฝืนสถาบันก็จะพิจารณาลงโทษตามข้อบังคับของสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันว่าด้วยวินัยนักศึกษาค่ะพร้อมทั้งจัดให้มีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ทั้งรายวิชาบรรยายและรายวิชาฝึกปฏิบัติโดยให้อาจารย์ผู้สอนลงเวลาปฏิบัติราชการในรูปแบบออนไลน์ด้วยให้อาจารย์ผู้สอนควบคุมดูแลตลอดจนตรวจสอบรายชื่อของนักศึกษาที่เข้าเรียนและให้รายงานต่อสถาบันทราบ ในกรณีนักศึกษาคนใดมีเหตุความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเข้าสถาบันให้ทำหนังสือโดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาและหัวหน้าสาขารับรองเพื่อขออนุมัติจากอธิการบดีเป็นรายกรณีและก็ต้องได้รับอนุมัติก่อนเข้าสถาบันด้วยค่ะ